เสือลายพาดกลอนวงจรชีวิตจากคู่ครองสู่นักล่าเดี่ยว ในป่าลึกที่เงียบงัน เสียงเรียกหาดังขึ้นเพียงชั่วครู่ นี่คือจุดเริ่มต้นของวงจรชีวิตที่ไม่เหมือนใคร วงจรของเสือลายพาดกลอน นักล่าเดี่ยวที่มีเพียงช่วงสั้นๆในชีวิตที่ไม่โดดเดี่ยว 1. อาณาเขตของเจ้าป่า เสือ ไม่เหมือนสิงโตที่อยู่เป็นฝูง มันเป็นนักล่าเดี่ยวครองอาณาเขตเพียงลำพัง อาณาเขตเสือผู้กว้างถึง 60-150 ตารางกิโลเมตร ใหญ่เท่าเขตกรุงเทพมหานครทั้งเมือง มันเดินลาดตระเวนวันละ 20-30 กิโลเมตร ขีดเล็บใส่ต้นไม้ฉี่ตามจุดสำคัญ เพื่อประกาศว่าที่นี่เป็นของข้า อาณาเขตเสือผู้ไม่ทับกับเสือผู้ตัวอื่น แต่จะซ้อนกับเสือเมีย 2-3 ตัว 2. เสือทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเสือไซบีเรียในหิมะขาว เสือเบงกอลในป่าอินเดีย หรือเสือมาลายูในป่าฝนไทย ทุกตัวล้วนมีนิสัยเดียวกัน อยู่ตัวเดียวล่าตัวเดียวครองอาณาเขตตัวเดียว เสือไซบีเรียใหญ่ที่สุดต้องใช้อาณาเขตกว้างถึง 500 ตารางกิโลเมตร เสือมาลายูเล็กที่สุดแต่ว่องไวที่สุด สิ่งที่เหมือนกันคือ ไม่มีเสือสองตัวที่มีลายเหมือนกัน 3. การล่าแบบเงียบงัน เสือคือนักล่าที่สมบูรณ์แบบ เงียบเหมือนเงาแข็งแรงเหมือนเหล็ก เมื่อมันตัดสินใจไล่เหยื่อแทบไม่มีทางหนี เขี้ยวยาว 7 เซนติเมตร กรามแรงกว่าจระเข้ กระโดดได้ไกล 10 เมตร และว่ายน้ำได้อย่างยอดเยี่ยม แต่มันล่าสำเร็จเพียงหนึ่งครั้งใน 10 ครั้ง แต่เมื่อสำเร็จก็จะกินได้ต่อเนื่อง 3-7 วัน 4. เสือ vs สิงโต ถ้าเปรียบเทียบกับสิงโต เราจะเห็นความต่างสุดขั้ว สิงโตอยู่ทุ่งหญ้าโล่ง เสืออยู่ในป่าทึบ สิงโตรวมฝูงประสานงาน เสือล่าเดี่ยวเงียบงัน สิงโตใช้พลัง เสือใช้ไหวพริบ สิงโตดัง เสือเงียบ ราชาแห่งทุ่งหญ้า กับผีแห่งป่าลึก ต่างกันสุดขั้ว แต่ทั้งคู่คือยอดนักล่า 5. วงจรชีวิต การผสมพันธุ์ เสือเป็นสัตว์โดดเดี่ยว แต่เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ เสือเมียจะส่งสัญญาณผ่านกลิ่น และเสียงเรียก เสือผู้จะเดินข้ามอาณาเขตหลายสิบกิโลเมตร เพื่อตามหาคู่ครอง การพบกันเริ่มจากการขู่ ก่อนจะยอมรับซึ่งกันและกัน มันอยู่ด้วยกันเพียง 3-5 วัน แล้วเสือผู้ก็จากไป เสือเมียตั้งครรภ์103 วัน และออกลูก 2-4 ตัว ลูกเสือแรกเกิดหนักเพียง 1 กิโลกรัม ตายังปิดสนิท 6. การเลี้ยงลูก ลูกเสือเกิดมาตาบอดหูหนวกอ่อนแอ แม่เสือจะซุกไว้ในถ้ำหรือพุ่มไผ่หนาทึบ ออกล่าเพียงช่วงสั้นๆแล้วรีบกลับมา 2 เดือนผ่านไป ลูกเสือตาเริ่มเปิดออกจากถ้ำครั้งแรก แม่สอนบทเรียนแรก เดินให้เงียบ บทเรียนที่สองซุ่มให้นิ่ง บทเรียนสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ล่าให้แม่น จากกิ้งก่า นกเล็ก ไปจนถึงสัตว์ใหญ่ ในไซบีเรีย แม่สอนลูกเดินบนหิมะด้วยเท้าใหญ่เหมือนรองเท้า ในอินเดีย แม่สอนลูกว่ายน้ำไล่ตามเหยื่อ 7. การแยกตัว เมื่ออายุ 18 ถึง 24 เดือน แม่เสือเริ่มผลักไสไล่ลูกออกไป นี่ไม่ใช่ความโหดร้าย แต่มันคือการเตรียมลูกให้พร้อมกับชีวิตจริง ลูกเสือออกเดินทางไกล 50-200 กิโลเมตร เพื่อหาอาณาเขตใหม่ หลายตัวตายในช่วงนี้ แต่ถ้าอยู่รอด มันจะครองชีวิตโดดเดี่ยวต่ออีก 8-12 ปี จนถึงวันที่ได้ยินเสียงเรียกหาคู่ และวงจรก็จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง 8. เสือในใจคนไทยและอนาคต สำหรับคนไทยเสือไม่ใช่แค่สัตว์ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ เรามีคำว่า ใจเสือ เรามีตำนานและความเชื่อว่าเสือคือผู้พิทักษ์ป่า แต่ทุกวันนี้เสือในป่าไทยเหลือน้อยลง จากหลายพันตัว เหลือไม่ถึงร้อย เพราะป่าถูกตัดขาดอาณาเขตถูกแบ่งแยก วงจรชีวิตที่สมบูรณ์แบบกำลังจะหยุดลง แต่ถ้าเรารักษาป่า สร้างทางเชื่อมให้เสือเดินอย่างปลอดภัย แม่เสือจะมีลูกใหม่ ลูกเสือจะโตเป็นนักล่าใหม่ และวงจรนี้จะดำเนินต่อไปตลอดกาล
ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามและรับชมคลิปครับ